มาทุกคนมื้อเที่ยงมาแล้ววันนี้อยู่ใต้พัดลมนะ เสียงจะดังไปหน่อย นี่ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเส้น ผมก็กระเจิง
เสียงร้อง
แซ่บมาก นี่ แซ่บมากวันนี้ทุกคน
มาค่ะพี่น้องค่ะ
นี่
ช่องเจ็ดครับ
วันนี้เป็นน้ำตกหมู วันนี้พริกมาเต็ม โอ้ย กระดอนกระเด็น กระเด็นมาก อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวเจ๊ไฮขอตัวกินก่อนเลยทุกคน แล้วพบเจอกันผ่านคลิปวิดีโอ มาป้อนคำสุดท้าย อร่อยอร่อย
เหมือนมันจะเสียงดัง
เสียงมันจะดังไปนิดนึง
ขึ้น
แต่วันนี้ปรุงมาแซ่บมาก พริกล้วนๆ เดี๋ยวเซฮายขอตัวกินก่อนเด้อทุกคน เท่านี้ บ๊ายบาย